ครับวันนี้ผมต้นครับอยู่ใน Toyota New Alphard นะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันครับ อันนี้จะมีจอหลังด้วยนะครับ แบบฝังนะฮะโอเคเดี๋ยวไปชมจอหน้าครับ เรียกว่า MX Player ฮะ ไฟล์เพลงไฟล์หนังนะครับ ปึ๊ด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 เลยฮะ
나의 인생을 바꿔준 넌 나의 dancing queen.
โอเคครับต่อไปเรียกว่าจุกครับเป็นการฟังเพลงออนไลน์นะครับ
Loving you forever
ระหว่างฟังจุกไปที่ Google Map ได้เลยครับ
I need. Yeah.
โหลดแอปเพิ่มเรียกว่า Play Store ครับ
Be the one you come running to. 'Cause I'll never be untrue. Oh, let's stay together.
เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในวันนี้กันดีกว่าครับ เรียกว่ากล้อง 360 องศานะครับ แบบ Real 3D แท้ HD นะฮะ กดสวิตช์ครับ โอเคฮะ ไอคอน HD ขึ้นมาเลยครับ ไปชมกันนะ เนี่ย ผมติ๊กไฟขวานะครับ ภาพก็จะสลับมาทางด้านขวานะครับ ถ้าผมติ๊กไฟซ้ายครับ ภาพก็จะสลับมาทางด้านซ้ายครับ หรือเมื่อท่านถอยหลังครับ ก็จะสลับมานะฮะ หรือกดดูจากรีโมทก็ได้นะครับปึ๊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 บอย่างนี้ฮะ มั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับ ในการถอยครับโอเคครับถ้าที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้สามารถติดต่อได้ผมครับต้น 0816624469 แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ